ถ้าสมมติว่าพี่น้องบ้านเรานะ ใครที่มีปัญหา ยังไม่รุ่งเรืองอะเนาะเป็นสายจิตวิญญาณไม่รุ่งเรืองคือทานบารมีเราน้อยไป เหมือนเราฟัง YouTube อย่างเงี้ยแล้วจิตใจเราก็ยังหงุดหงิดที่มันมีโฆษณา คือเราไม่ได้ตั้งหรือเราตั้งใจก็แล้วแต่นะ จะบอกไว้อย่างนี้นะ เป็นคนหนึ่งที่ ก่อนหน้านั้นก็มีความคิดที่แบบที่มันไม่รวยสักทีเพราะเรามีทัศนคติที่ยังไม่ดี ไม่มีคุณภาพ ชีวิตเราเนี่ยมันจะมีคุณภาพหรือไม่มันขึ้นอยู่กับมุมมอง การให้ความหมาย การตีค่า ให้ความหมาย สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอย่างไร ทุกอย่างในโลกใบนี้ ดั้งเดิมมันไม่มีความหมายว่าเป็นอะไร เรามาคุยกันแบบพี่แบบน้องเนาะบ้านนี้ก็ตั้งใจให้เป็นแบบพี่แบบน้องเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วก็ ใครที่เข้ามาฟังใหม่ๆเนี่ยจะรีบเอาอันเนี้ยอย่างส่วนตัวดิฉันเนี่ยเริ่มจับตัณหาตัวเองได้ว่าเริ่มจะแบบลุกลี้ลุกลนอยากจะให้เนื้อหาแต่ปรากฏว่า กลั่นกรองคนที่เข้ามาฟังได้ด้วยเหมือนกันว่าเขามีคุณภาพจิตแค่ไหนถ้าเราไม่มีเงิน ที่จะสนับสนุน YouTube เรื่องโฆษณา เลยเนี่ยเดือนละ100 กว่าบาทเนี่ยถ้าเข้ามาฟังบ้านนี้ถ้าเธอติดตามทาง YouTube แนะนำให้เธอสมัครพรีเมียมไปเลยค่ะรายเดือนเดือนละ100 กว่าบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละเธอจะฟังแบบไม่มีโฆษณาเธอจะได้ทำทานกับบุคคลที่เขาสร้างดิจิตอลอะ ทาง YouTube อะทั่วโลกเธอจะได้ทำทานกับเป็นมหาทานร่วมกับเขา ไม่ใช่ว่าการทำบุญของเธอเนี่ยเธอเดินเข้าวัดเธอหยอดเหรียญค่าน้ำค่าไฟ แต่เธอทำบุญกับสาธารณประโยชน์สังคมไม่เป็นเธอเป็นมนุษยชนยังไม่เข้าใจชีวิตสิ การทำทานไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดเขาทำอะไรเธออยากสนับสนุนช่อง YouTube ช่องครุสารที่เขามาสื่อสารเนี่ยให้กับเธอเนี่ย ค่า stream live เป็นแสนแสนค่าทำหัวข้อค่าทำอะไรเธอไม่สนับสนุนเลยเหรอ เธอไม่แชร์เลยเหรอ บางคนไม่แชร์ไม่ว่านะ ตำหนิติเตียนโฆษณาเยอะจังรำคาญไอ้จิตที่คิดแบบนั้นแหละแกถึงไม่รวยสักทีแล้วก็ไม่มีวันด้วย จิตใจที่คนที่คิดแบบนี้ฉันเคยเป็นภูมิต่ำมันซ้อนเยอะ มันยังไม่รุ่งเรืองมันยังร่อแร่รุ่งริ่งล่องลอยอยู่ในอากาศเพราะอะไรเราไปสมัครพรีเมียมเดือนละ100 กว่าบาท200ก็เท่ากับเราทำบุญสาธารณะร่วมกับเขา เธอจะสนับสนุนเขาบ้างไม่ได้เลยเหรอเธอไม่เชื่อมบารมีกับคนที่เขามีบารมี ทั่วโลกบ้างเลยเหรอจิตใจเธอมันคับแคบมากเลย ที่พูดไปข้างต้นว่าเธอต้องฟัง YouTube แบบเธอต้องอดทน เธอกำลังบำเพ็ญบารมีขันติบารมีให้เธอคิดแบบนั้นความอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบากนั่นคือบารมี ผู้ที่มีบารมีคือผู้ที่เขาผ่านบท คนอื่นว่ายากแต่กูทำได้ มันจะไม่รู้สึกยากสำหรับเขา ฝึกอะค่ะ มันต้องฝึกตนบารมี10ทัศทั้งเนกขัมมะบวชอดทนอดกั้นพรหมวิหารต้องไปอยู่คนเดียวอดทนคำครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนที่ก็เรียกว่าลูกกษัตริย์สมัยก่อนน่ะจะส่งให้ไปอยู่กับพระไปบวชไปเรียนไป ส่งให้ไปยากลำบากเพื่อที่จะมาเป็นผู้นำคน กลับมาครองราชย์หมายถึงว่ากลับมาปกครองคน ได้เข้าอกเข้าใจ เพราะการที่จะเป็นผู้นำคนหรือปกครองคนน่ะมันต้องเข้าถึงจิตวิญญาณของคนเว้ยของมนุษย์ที่เรียกว่ามนุษยศาสตร์วิชาที่ฉันเรียนก็คือมนุษยศาสตร์หลงไหลกับวิชามนุษยศาสตร์เอกอังกฤษ แล้วก็จิตวิทยา ที่เลือกเรียนแล้วก็หลงไหลแต่เรียนในมหาลัยมันช้าไปก็เลยมาศึกษากับธรรมะอยู่กับ อะไรเองก็หาทางลัดเหมือนกัน แต่วันหนึ่งก็รู้ว่าทางลัดจริงๆไม่มี แต่มันคือทางเร็วคือเราต้องเอาตัวของเราไปศึกษาอย่างเข้มข้นแล้วตกตะกอนมาเป็นทางเร็วด้วยสูตรตัวเองแล้วส่งต่อให้พี่น้องที่มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกัน นั่นแหละที่เรียกว่าทางเร็วคือเล่าจากประสบการณ์ ที่ผ่านมาได้ ซึ่งมันไม่ใช่ในตำรามันเป็นสิ่งที่ในมหาลัยโรงเรียนไม่มีสอน ดังนั้นการเลิกทาสมันต้องถูกขุดลากถอนโคนว่าเธอกำลังถูกครอบงำจากเรื่องอะไรต้นเหตุมันมาจากไหน หาเหตุนั้นให้เจอถ้าเธอมีปัญหาเรื่องเงินเธอก็ต้องหาเหตุว่าทำไมเธอถึงมีปัญหาเรื่องเงินเธอต้องผ่าตัดตัวเองอะ